กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าหมดทุกคนเด้อบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ นี่ก็มาพบพ่อกับสองสาวลิงบ้านพีน ยามแลงเด้อพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิง
เลี้ยง เลี้ยงเลื่อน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 
<laughs> เฮ้ย เสียงจักเสียงจัก พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นอูดยุงอยู่บ้านเนาะ
อุดหนุน
อืมอูดยุง อูดยุงเพราะว่าบ้านเฮามันไข่ยุงลายหรือว่าไข้เลือดออกลายพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งในนั้นก็หลานของสาวลิงเนาะ หลานชายสาวลิงเท้าลาซันพ่อแม่พี่น้องนะ เดี๋ยวเฮาก็จะเบิ่งเพิ่นอูดยุงแล้วแล้วเฮาก็จะไปเฮ็ดเวียกเกลือไก่เกลือเป็ดเฮาเนาะ พระอัดปากขาดแล้วพ่อแม่พี่น้อง สาวลิงบายค่อยๆหนึ่งก็หลุดเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิเพิ่นสิอูดกันแบบใดเนาะ หลังจากที่ไข้เลือดยุงบ้านเฮาหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้มาอูดให้ ก็มาอูดในเฮือนเฮานี่นะแล้วก็หอบบ้านเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คอยเฮาก็ตื่นเนาะ แน่แน่ อืม ปู เข้าเฮือนเข้าเฮือนเด็กๆ ก็จะอูดอูดไปหอบหอบบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ คือบ้านของเฮานี่เพิ่นมาอูดแล้วแล้วเนาะ ก็คือแล้วแล้วบัดนี้นะ เพราะว่าบ้านเฮาไข้เลือดออกไข้ยุงหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จำเป็นต้อง อูดเนาะ กะ ขอให้ปลอดภัยทุกคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนึ่งในนั้นกะลานชาวลิงก็เป็นแล้วเนาะ เท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผู้อยู่บ้านอยู่เรือนก็ห้องบอกแน่ว่าเจ้านี่บ่ได้เข้าเรือ
อืม
ว่าซั่นเนาะเอาบอกบอกกัน อ่าเพิ่นเป็นแบบนั้นเพิ่นนี่บ่ดีบ่เพิ่นก็ยาประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะ
อืม กะ
ทุกๆๆก่อนนะพี่น้องเนาะอันนี้คือเพิ่นเป็นแบบคนดีขนาดเนาะ
ยัง
แต่ท่านให้ทางประเทศเขาห้องดูกัน
อันเด็กเข้าไปทางหลังได้ พูดไปทางหลัง สีดอ้อมอ้อมตามบ้านพ่อแม่พี่น้องเลย
ออกไปเรื่องนะ
ฮะ
ออกไปเรื่อง
ออกคุณได้ปะ
หนึ่ง หนึ่ง
หึ
ให้อดหนุ่มเด้
พูดไปหลังบ้าน ไปหลังบ้านเลยพ่อแม่พี่น้องอ้อมอ้อมอ้อม อ้อมไปเฮือนผู้นั้นเลยเนาะ สุเพิ่นก็อูดแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องอูดอ้อมบ้านอ้อมบ้านอ้อมบ้านพี่เลอมัน สุเฮาก็อูดแล้วแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็มาฮอดนี่พอดีน้ำมันสิเพิ่นเบิดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมาฮอดเฮือนพ่อบ้านพอดีเนาะ สลิงก็จะออกมาเกลือไก่แล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเลย
ไก่มันตื่นเลยงูตื่นควายมันตื่น
อืม งัวควายก็ตื่นเนาะมันมาเสียงอีหยังพ่อแม่พี่น้อง
เสียงมันเล่า
<laughs>
อุ้ยหนุ่งบอก
อืม อืมหำของเฮาพ่อแม่พี่น้องหำปนข้าวสารเนาะ มาครบแล้วบ่ มาครบแล้วไก่นะ กิ๊ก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  อุดยุงแล้วก็มาเกลือไก่เกลือเป็ดเพื่อนพี่น้องเลย มันย่านเจ้าพูดขึ้นมาพี่ อ้าวเออ ไก่คือบ่มาเพิ่นว่ามันย่านเราไปยืนตันทางมันไปไกลๆอีก มาหาคอยพี่
นี่เขาเอ็ดยังเอ็ดมันนี่
ตำโปงนะ
เออ
โอ้ตำโปงแล้วมันหกโมงแล้วก็ตำโปงปุ้งปุ้งปุ้ง
อ้ายใด
เออไอ้นะจักไอ้เห็ดหยังแล้วโมโห
ลุง
พูนมาวินกับลุงกับจิมาแล้วเนาะ อืม เพิ่นก็ประกาศอีกแล้ว
เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงไทย
หือ
รถไทยอุ่นหนึ่ง
รถไทยอุดยุง
อืม นู่นอยู่
ค่ำเด้อเนาะเพิ่นก็หาเลาะอูดยุงเพราะว่าค่ำซ้ำนี่แหละยุงมันก็เข้าบ้านเข้าเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง แกบ่อนทั่วเทิงแน่บ่อนบ่ทั่วเทิงแน่นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนอูดก็ประมาณสามคนหรือสี่คนนั่นแหละ
เราคือเบิ่งผลอีกนะเราคือเบิ่งออกออกผล
มาวินกับพอเพิ่นก็ออกมาเนาะ ออกมาเบิ่งไก่น้ำเฮา ว่าเพิ่นอยากย่างลิ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เชิญ เฮ็ดหยัง
เอ็นหันมือเอ็นหันมือเอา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 ยัง
อืม เอาออกบ่ได้เด้อ เอาออกให้ไว ป้าไปหั่นมือตัวเองก็บักใหญ่นะ ลืมเบิ่งนำเนาะ ตายเลือดบ่นี่ เลือดบ่ไหลเด้อเอาออก เอาออกให้เบิดนะ เด็กๆกำลังย่างลิ้น พอดีพากระตุกคันแล้วเฮ้ยพี่น้องไง <laughs> อืม ไปไกลเติบแล้วเนาะ เปิดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย ติดเครื่องจักรติดเครื่องเสียงอีกแล้วกำลังสิอูดยุงใหม่อีกเนาะ เพราะว่าน้ำมันเพิ่นเบิดก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพิ่นกำลังติดจักรสิอูดยุงเนาะดังวืดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าหยังก็คือสิบ่ได้ยินไปได้ดอกเพราะว่ามันดังเนาะ งัวควายจนปบมันตื่น